ครับวันนี้ก็พามาหาเห็ดกันต่อนะครับ พื้นที่สภาพป่าก็จะเป็นลาดชันเชิงเขาหน่อยนะครับ พอดีจอดรถไว้แล้วก็เดินลงมาก็เจอเห็ดพอดีครับ นี่ครับ พื้นที่แถวนี้เห็ดจะเยอะหน่อยเนาะ นะครับ นี่ ครับเห็ดครับ ขอเก็บเลยนะครับ เห็ดตัวนี้เอาไปนึ่งกับน้ำพริกอร่อยครับ บ้านผมเรียกเห็ดซาหางเนาะ นี่ครับ ตัวนี้แก่แล้วมีคนเตือนมาว่าอย่าไปทำมันเลย เอาปล่อยไว้เป็นสปอร์ดีกว่า ก็น่าจะโอเคครับ นี่ครับ นี่ครับ วันนี้ผมไม่ได้เตรียมถังมาครับ แต่เป็นถุงพลาสติกเนาะ ต้องไปหาใบตองมาลองเลยครับ วันก่อนผมเอาถังมาแล้วก็รถมันล้มนะครับ เพราะว่ามัวแต่ห่วงถังอยู่เพราะถังมันใบใหญ่เนาะ มันจะขึ้นไปเอาใบตองนี่มันสูงไม่ได้ครับ นี่ต้นผักหวานป่าครับ นี่อีกต้นนึง ต้นใหญ่นะครับ ต้องเอาใบตองมาลองครับ นี่ครับหาต้นเตี้ยๆเอาไว้รองก้นถุงครับกันเห็ด เวลาเห็ดมันจะเละครับ เตรียมถุงมาหลายใบหน่อยวันนี้เพราะว่าเข้ามาลึกหน่อยครับวันก่อนผมเอาถังมารถล้มครับ กระจกแตกหมดไฟหน้าแตกหมดนี่ครับ เรียบร้อยครับ เก็บครับ สี่ดอกห้าดอก นี่เก็บไปทำสปอร์ครับ ตามคำเรียกร้องไปหาต่อครับ นี่ครับ ผมว่าเรามาช้าไปวันสองวันนะครับ เห็ดเริ่มแก่แล้วครับ นี่เน่าไปก็มีแล้ว นี่ครับ โอ้มีต้องเยอะเลย นี่ครับ มาช้าไปวันสองวันต้องหาไอ้ที่ว่า มันเกิดทีหลังนะครับ อย่างเช่นแบบนี้ครับ ใช้ได้ นี่ เห็ดตั้งสิบดอกได้ แค่ดอกเดียวมีอีกดอก แค่สองดอกครับ ต้นไม้ล้ม นี่ ก้อนหินผมว่าเห็ด เห็นไหม อันนี้ไอ้ทางจะชันค่อนข้างชันหน่อยนะครับ เก็บลำบากกันหน่อย นะครับ เป็นห้วย แล้วก็ลื่นด้วยครับเพราะว่าฝนตก ก่อนหน้านี้เนาะ ผมข้ามไปอีกฝั่งครับ หลังจากข้ามมาอีกฝั่งแล้วผมก็ เดินตามทางเล็กๆไป เพราะว่า มอเตอร์ไซค์ไม่สามารถเข้ามาได้เนาะทางมันลื่นนะครับ ทางลำบากมากครับ ครับทางก็เริ่มแคบเข้าไปแคบเข้าไปครับ เกือบจะเดินไปเก็บไม่ได้แล้ว ลัดเลาะไปตาม นี่ครับ นี่ครับ หน่อไม้ทั้งนั้นนะครับ หน่อโตๆทั้งนั้นนะครับ นี่ครับ หน่อเบ้อเริ่มเลยครับ ต้นใหญ่มาก นี่ก็ต้นหน่อไม้ครับ นี่ก็ใช่ ครับเดี๋ยวเราต้องข้ามน้ำไปอีกทีนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะข้ามน้ำไปได้หรือเปล่านะ เพราะน้ำรู้สึกเชี่ยวมากครับ นะครับ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ ข้ามน้ำไปอีกฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวลองดู น้ำก็ไม่ลึกมากนะ ก็ข้ามได้อยู่ครับ เดี๋ยวขากลับมาถ้าว่าฝนตก น้ำหลากมาอีก เราคงจะข้ามกันไม่ได้ครับ น่าจะมีพักกันบ้าง เมื่อกี้ผมเห็นปลาไหลครับถ่ายยังไม่ทันเนาะ ตอนนี้ข้ามมาอีกฝั่งแล้วครับ เราจะเดินทาง กันต่อครับ ไปหาเห็ดกันเลยเนาะ เห็ดขมิ้นครับ เล็ก นี่ครับ มัน ก็ถือว่า เยอะเหมือนกันแต่ เก็บลำบากครับ นี่ครับ เห็ดขมิ้นบางคนเขาก็เรียกอีกอย่างนึงครับ แต่ผมจำชื่อไม่ได้เนาะ ยุงเยอะครับ ไปต่อครับ ยุงเยอะจัดครับเผลอแป๊บเดียว หลังมือผมมีแต่ยุงอะครับ ขออนุญาตตบ หลังจากตบยุงเสร็จก็เหลียวไปเห็นอะไรขาวๆครับ เห็ดครับ ดอกบานเลยครับ เยอะไปหมดเลยครับ นี่ครับ ไอ้ที่เน่าไปก็มีครับนี่เน่าไปครับ นี่ก็เห็ดครับ ถ้ามันได้มีมันมีเยอะครับนี่ก็เห็ด มีอีกครับ ไม่รู้ถุงที่ผมเตรียมมาจะพอใส่หรือเปล่า คัดเฉพาะดอก สวยๆหน่อยครับ หลังจากบุกป่าฝ่าน้ำข้ามมา ก็มาเจอเห็ดครับ ดอกสวยนะครับ นี่ก็มี ใต้ใบไม้ บ้านผมเรียกเห็ด น้ำม้อยน้ำปัง ดอกใหญ่เลยครับ ข้างล่าง มีสามดอกอยู่รวมกันครับ นี่ก็เน่าครับ นี่ครับ ดอกนี้จะทำสปอร์เนาะไม่เก็บครับ ผมว่าถ้ามาไวอีกสักวันสองวันนี้เห็ดน่าจะสุกแล้วนะครับ มาช้าไปหน่อย เพราะว่าเพิ่งได้ข่าวมาเนาะ นี่ครับ นี่ก็มี อีกดอกนี่น่าจะแก่แล้วครับ ไม่เอาครับ สภาพป่าก็เป็นเนิน ออกชันๆหน่อยครับ ชันๆหน่อย อีกสองดอกครับ ดอกนี้แก่แล้ว ดอกนี้กำลังน่ากินเลย อีกไหม ใต้ใบไม้มีไหม ดอกนี้ผมเก็บเหยียบใส่แล้วครับ ดอกเดียว นู่นอีกดอกมันจะเน่าไปแล้ว เน่าไปแล้ว เดี๋ยวต้องไต่ขึ้นไปครับเนินสูงสูงหน่อย สามดอกครับ ดอกดอก <coughs> หอยกินไปแล้ว นี่มันเละ ห้าดอกนึงครับ นี่ครับเห็ด เน่าไปหมดแล้วครับ ดอก นี่ นี่ครับไม่รู้เป็นเห็ดอะไรครับ เห็นบานมาแต่ไกลเลย มีทั้งใหม่ทั้งเน่า นี่ก็เน่าไปแล้ว นี่ครับ ใหม่นี่อยู่ แล้ว มีทั้งเล็ก ทั้งใหญ่ ทั้งเน่า ทั้งเละ นี่ก็เลือกเอาครับ เลือกที่มันสภาพมันดีๆอยู่ นี่มันเล็กแต่มันก็เน่าไปแล้ว มองไปด้านล่างก็จะมีอยู่ครับ ยุงเยอะครับแถวนี้ยุงเยอะจัดเลย มีดอกนึงครับ เดี๋ยวๆเลย นู่น เห็นแต่ไกล สองดอก ดอกนี้เน่าแล้วครับ อีกดอกนึงก็พอกินได้อยู่ แบ่งครึ่งกับหอย หอยกินไปก่อนแล้ว ก็เจ้าของพื้นที่ครับ ปล่อยเขากินไป หอยบ้าง กิ้งกือบ้าง บางครั้งก็ ไอตัวบ้งครับ บ้งขน บ้งขนก็ชอบกิน นี่เห็ดแดง เล็กๆเน่าแล้วครับ นี่ก็เน่าแล้ว นี่ก็เน่าแล้ว เห็ดเน่าๆมีเยอะครับ บางครั้งผมก็ไม่ถ่าย อันนี้เปียบแล้วครับ นี่ลาออกแล้ว ใช้ไม่ได้ อีกสอง สองดอกนี่น่าจะใช้ได้อยู่ อีกดอกนึง อันนี้ไม่เอาครับ เดี๋ยวเอาไปก็เละ เห็ดแดง <coughs> สองดอกเหมือนกันไหมครับ หนึ่งดอก เห็ดแดงรุ่นนี้กำลังสวยเลย นี่ดอกนะครับ พองาม มีอีกไหม มีดอกนึงครับ ดอกนี้มี รอยกัด มันอ่อนครับ เดี๋ยวก็เละ ผมไม่เอา ไม่เน่าไปแล้วครับ มีสภาพ พอได้อยู่ ลักษณะป่าครับ จะเป็นเนินหน่อย นู่นครับ เละๆตรงนั้นนะครับ ดอกเล็กๆ ดอกเดียวเอง นู่นครับ ข้างบนนู่นครับ ดอก อีกดอก ก็นี่อีกดอกนึง ดอกนี้เน่าไปแล้วครับ อันนี้ไม่มีดอกแล้ว หอยเล็มไปหมดแล้ว อันนี้ก็อีกดอก นี่ก็หอยกินไปครึ่งแล้วครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มี ไม่รู้เป็นเห็ดอะไร เป็นเห็ดเห็ดขิงเห็ดข่าครับ เพราะมันมียางครับ ยางออกมา ต่อกันเลยครับ ไม่มีดอกแล้ว อันนี้เน่าไปแล้ว เห็ดหลินจือครับ มันจะออกเป็นสีดำๆ มันก็คงอีกพันหนึ่งเห็ดหลินจือแดง เห็ดหลินจือ อะไรไม่รู้เยอะครับ นู่นครับเห็นอยู่ข้างล่างหนึ่งดอกหนึ่ง ระหว่างที่ถ่ายอยู่ถ่ายคลิปอยู่นี่รู้สึกว่าเลือดของผมจะเหลือน้อยลงไปทุกทีทุกทีเลยนะครับ เพราะว่ายุงมัน เยอะจัดนะครับ นี่ดอกนี้ ก็แอบอยู่ที่ ตอหญ้านี่อีกดอกนะครับ นี่ครับเห็ดโปรดของผม แก่ไปหมดแล้วโถ นี่ครับ นี่ครึ่งดอกครับ ครึ่งเดียวครับ วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง นี่เน่าแล้วครับ นู่น เห็นนู่นอีกดอกนึง ค่อนข้างจะเห็นเห็ดชัดครับเพราะว่าสภาพพื้นดินมันเป็นสีดำเนาะ ไม่ค่อยมีหินปนครับ ถ้ามีหินปนก็ ต้องใช้สายตากันเยอะเลย ต้นผักหวานป่าครับ ต้นใหญ่เบ้อเริ่มเลย ครับยังไงก็ ฝากติดตามตามตอนสองได้นะครับ อยู่ตอนนี้แค่นี้ก่อน